ชาวลัคนาราศีมังกรสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งดวงดาวมีการโคจรยกย้ายราศีดังนี้ค่ะ วันที่ หก ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที ดาวอังคารหมายเลขสาม โคจรยกย้ายจากราศีพิจิกไปสถิตณราศีธนู และในวันรุ่งขึ้นคือวันที่ เจ็ด ธันวาคม เวลา สามนาฬิกายี่สิบสี่นาที ดาวพุธหมายเลขสี่ โคจรยกย้ายจากราศีตุลไปสถิตณราศีพิจิก เรามาค่อยๆไล่เรียงกันนะคะ วันที่ หก ธันวาคม ดาวอังคารโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู ตรงกับเรือนวินาศค่ะ ช่วงนี้ท่านอาจรู้สึกว่าพลังงานของตัวเองลดลง รู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าปกติ หรือมีความรู้สึกอยากอยู่คนเดียว อยากหลีกเร้นจากผู้คน ต้องการเวลาส่วนตัวมากขึ้นนะคะ บางท่านก็อาจจะทำงานเบื้องหลัง ทำงานลับๆ ทำงานที่ไม่ค่อยมีใครเห็น เป็นงานที่ต้องการความเงียบสงบ หรือว่าทำงานคนเดียวมากกว่าการทำงานเป็นทีมนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่น งานการกุศล งานในโรงพยาบาล งานสืบสวน งานข่าวกรอง หรืองานที่ต้องเสียสละ เช่น พยาบาล แพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย เจ้าหน้าที่ในเรือนจำ นักสังคมสงเคราะห์ นักสืบ หรือว่าผู้ที่ทำงานในสถานที่กักกัน ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านมีพลังในการทำงานเหล่านี้ได้ดี ถึงแม้ว่าจะต้องเสียสละต้องอดทนอย่างมากค่ะ บางท่านก็มีความสนใจในเรื่องจิตวิทยาเชิงลึก เรื่องโหราศาสตร์นะคะ หรือบางท่านก็จะใช้เวลาในการทำสมาธิ ฝึกโยคะ หรือหันไปสนใจเรื่องจิตวิญญาณ เรื่องความสงบภายในเพื่อจัดการกับพลังลบๆต่างๆที่ท่านรู้สึกอึดอัด รู้สึกกดดันอยู่ข้างในใจค่ะ อย่างไรก็ตามช่วงนี้ท่านน่าจะต้องระวังเรื่องศัตรูลับหรือว่าคนที่หักหลังนะคะ อาจจะมีคนที่แอบอิจฉา แอบริษยา แอบทำร้ายท่านโดยที่ท่านไม่รู้ตัวค่ะ อาจจะถูกนินทาใส่ร้าย หรือถูกทำลายชื่อเสียงแบบ ลับๆโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนะคะ โดยเฉพาะคนที่แสดงตัวว่าเป็นมิตรแต่อาจจะมีเจตนาร้ายซ่อนอยู่ค่ะ นอกจากนี้ก็ฝากให้ระวังอุบัติเหตุนะคะ เอ่อ โดยเฉพาะในเวลากลางคืนหรือว่าในที่ลับตาในที่เปลี่ยวจะเดินทางไปไหนมาไหนโดยเฉพาะในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยขอให้ระวังมากๆค่ะ ส่วนในเรื่องสุขภาพนะคะ บางท่านก็อาจจะได้รับการรักษาในโรงพยาบาลในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีค่ะ ฉัตรก็ขอสรุปนะคะในส่วนของดาวอังคาร จังหวะที่ดาวอังคารอยู่ในเรือนวินาศนะคะ ขอให้ท่านพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ใช้เวลานี้ในการฮีลใจตัวเองนะคะ เวลาที่พลังงานกลับมาท่านก็จะแข็งแกร่งและพร้อมรับมือกับทุกสิ่งได้อย่างแท้จริงค่ะ วันที่ เจ็ด ธันวาคม ดาวพุธโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ตรงกับเรือนลาภะค่ะ ในช่วงนี้ท่านจะรู้สึกอยากเข้าสังคมมากขึ้นค่ะ ท่านอยากพบปะผู้คน อยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อยากสร้างเครือข่าย คอนเน็กชันใหม่ๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับการขยายวงเพื่อนฝูง รวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าค่ะ ท่านจะสามารถพูดคุยกับคนได้หลากหลายกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ นักเขียน นักพูด หรือว่าคนที่สนใจเรื่องหนังสือ เรื่องภาษา คนรอบข้างก็จะรู้สึกสบายใจที่จะได้คุยกับท่านนะคะ เพราะว่าท่านเป็นคนฟังที่ดีนะคะ พูดจาน่าสนใจแล้วก็ให้คำแนะนำที่มีประโยชน์ค่ะ หรือบางท่านก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมกลุ่ม เข้าร่วมชุมชนที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ การแลกเปลี่ยนความรู้ หรือว่ากิจกรรมที่ต้องใช้สมองใช้สติปัญญานะคะ เช่นไปเข้าร่วมกลุ่มบุ๊คคลับนะคะ หรือว่าเอ่อชุมชนออนไลน์ที่มีความสนใจในเรื่องหนังสือนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ท่านได้พบเพื่อนใหม่ที่มีความคิดคล้ายกันนะคะ ก็น่าจะนำไปสู่โอกาสที่ดีในอนาคตค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานด้านการศึกษา การเขียน การพูด สื่อสารมวลชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์บล็อกเกอร์นะคะ หรือว่าคนที่ทำงานในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากในการขยาย connection ค่ะ เพราะท่านจะมีโอกาสได้รู้จักกับคนที่สามารถช่วยเหลือหรือว่าร่วมงานกับท่านได้นะคะ รวมถึงถ้าหากว่าท่านได้พูดคุยกับคนที่อายุอ่อนกว่าได้พูดคุยกับคนรุ่นใหม่เนี่ยท่านก็จะรู้สึกสดชื่นนะคะ ได้แนวคิดใหม่ๆ ท่านเองก็สามารถเป็นพี่เลี้ยงเป็น mentor ให้กับพวกเขาเหล่านี้ได้นะคะ นอกจากนี้ท่านจะมีบทบาทเป็นศูนย์กลางในกลุ่มเพื่อนนะคะ มีการเอ่อแนะนำให้เพื่อนคนนั้นคนนี้ได้รู้จักกัน ท่านส่งต่อแชร์ข้อมูลดีๆ แชร์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ หรือว่าเป็นเอ่อ ตัวกลาง อ่ะ เป็นแม่งานในการจัดงานมีตติ้ง จัดการรวมตัวในกลุ่มเพื่อนๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะมากเลยในการทำงานเป็นทีมในการร่วมมือกับเพื่อนฝูง หรือว่าสร้างโปรเจกต์ด้วยกันนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะได้เริ่มต้นธุรกิจเล็กๆที่เกี่ยวกับการสื่อสารนะคะ ซึ่งเพื่อนฝูงก็จะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะช่วยให้ท่านทำโปรเจกต์ต่างๆได้อย่างสำเร็จค่ะ ก็ในจังหวะที่ดาวพุธอยู่ในเรือนลาภะนะคะ ถือเป็นจังหวะที่ดีมากค่ะ ขอให้ท่านเปิดใจรับคนใหม่ๆ แลกเปลี่ยนความคิดต่างๆด้วยความจริงใจนะคะ ใช้ทักษะการสื่อสารของท่านในการสร้าง connection ที่แข็งแกร่ง เพราะว่าเพื่อนฝูงที่ดีจะเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดในชีวิตค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือไม่ทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ
วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ วันที่ หนึ่ง วันที่ สี่ วันที่ เจ็ด วันที่ สิบ วันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบสาม และวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ
ก่อนจากกัน หากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดได้สมดังใจนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ